ที่แม่นเพียงแล้ว เอาให้เบิ้ลไปก่อน โอ้โหแม่นดีพี่น้อง บังดำบังดำ ทักทายสบายดีและสวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพรรณบ้านนาคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็กาสิได้พา พ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาอยู่หากินนี่คือเก่าได้ มาวันนี้มากับทีมงานอยู่สามคนพัน เติมแล้วก็บ่าวปันบ้านนา พากันลุยนำกันแล้วได้ไหมได้ขี่รถจักรขึ้นพี่น้องเอ้ย สามคน สันก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแรงอกแรงใจในการในคลิปวิดีโอ ไปพี่น้องไปลุยไปด้วยกันเลยทีมงานคอยไปก่อนเลย เฮ็ด โอ้ยเดี๋ยวปั๊มรถเฮารถรถค่อยดับจาก
แห้งเลยเนาะ
มาพอดีบ่าวบุญสู้มาแต่โฮหมูบ่
อืม
โอ้
มาเซิว
โอมูจ้า
โอ้โห
อืม
มาอ่านบ่คนแบบนี้กะ
โอ้ย
โอ้โถ
กูนี่แหละเป็นผู้หญิงก็ใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห
เด้ ขากระโพดของกูล่ะ
เออ
อะไรอะไร
เออ
คนหมานบ่
ได้ได้จักโซ่
ฮะ
จักโซ่
สองช่อ
จักโซ่
สีมือในผ่านพัตเตอร์เป้ได้จัดเถอะนะ
โอ้ย
โอ้ย
มา
เสืออยู่บ่
อ้าว
นี่แม่เส้นเอาเฮานะมันจะออก
สีแบงซีนมันเถอะ
บ่นี่นี่บ่บ่แม่งอะยะ
บ่บ่
บ่ยัง
บ่สุม
เออ
สิขึ้นอยู่
คอยสิขึ้นผู้อยู่กับนี่นะ
โอ้ยยัดเปลืองอยู่
ยามันมีมาน
ยัดประมาณบ่
ผัดขาลงเชอะค่อยเอาแท้ขาลงนะ
คันมูเฮอน่ะขึ้นไปได้ได้มานได้ไปได้
บ่
บ่มีมัน
จำแก้วอดเอา
นั่นบ่
เออ
เออย่าย่าจ้ะดีแล้ว
ขอบใจขอบใจ
เออขอบใจขอบใจฮ
คันหมู่เฮอยินบ่
เออบัด
ะ
บัดคันหมู่เฮอผัดขึ้นไปผัดจะผัดได้ตัวนั้นเอามือบ่ได้มันแห่งหลาย
อ่าเอามือยะเนาะ
นั่นนะ
พอดียะได้พี่น้อง คนสักยาได้สองมือ บ่ปั่นแล้วก็ ปั่นเติมไปก่อน โอ้โห สุดยอดสุดยอด อืม อืม สู้ไปนำกัน เลิกลีทางเนี่ย โอ้เส้นทางพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ปัน โอ้แห้งเนาะแห้งเนาะ
สบายมากสบายมาก ขาสั้นคอย
ทาทีมงานนะก่อน โอ้พี่น้อง สงสัยคันบ่บ้างก็ บ่บ้างก็เหาะหรือว่าเห็นแล้วพี่น้อง ใหม่ๆกันเลยได้ มา พี่โพน <coughs> โอ้กัดอยู่ถึงเลยนี่ กัดลงมาที่นี่เลยพี่น้อง ยังเป๊ะๆอยู่นี่ เป๊ะๆอยู่เลย ตอนนี้ยังอยู่เทิงเลย โอ้ จักที่แม่นตัวอย่างไรกี่เนี่ย เห็นอยู่ปะเด้ กะ บ่เห็นดอก แดงๆอยู่ได้ สงสัยสิเป็นตัวกระเล่น ตกลงมาเลยได้ ตกปอกลงมาเลย พอดีทีมงานทำมาหดละ ผ่านเติม ได้
ท่วมเลย
โทมเลย
ท่วมมากองเลย
โทมมากอง
เออ
บ้าบ้านี่
แล้วก็จะเอาตักอีกปุ๊บเลยเลย ท่วมมากองเลย
โทมมากองเลยน้ำนะ
เออพี่เออนี่เหยียบมัน พี่เอาพี่
โทมแล้วมากองเฮาเลย เอาแบบไหนเด้แบบนี้เนาะ ทางก็เลยจะฮอด
แล้วคอยไปละว่าอย่างมันทวน
เมื่อไรก็ก็ทั้งเลยได้ก็ได้มันวิทย์เลยได้ถ้ามันชึ่งจึ้งเลยถือว่าเฮาก็ผู้กระโปงคือกัน คอยผ่านไปได้เลยพี่น้องเลย ผ่านเติมเพื่อกะ นำเฮามากองจากที่นี่เลยได้รถกะ ดับเลยได้ ลองมาบ่ปั่น ของแท้ได้บ่ปั่นได้ โอ้ไปเบื้องนี้ได้บ่ปั่นเฮ็ด เฮ็ดนี่รถแห้ง นี่ โอ้ คันนี้แห้งนะพี่น้องเอ้ย จากมาฮอดบอนพักเศร้าพี่น้องเอ้ย คอยกะ กะเกมเครื่องมือหาอยู่หากินแล้วก็สิได้เลาะ ลัดแรงก่อน บ่ปั่นกับพันเติมเพื่อก็ไปเลย ส่วนคอยก็สิได้เลาะแถวๆไกลๆนี่แหละบ่ได้ไกลไปเลยดอก แต่ก็อิงตามสถานการณ์ได้เบิ่งอยู่กกบกกกเลยว่า มันบ่ มี อ่าตัวก็ในตัวก็หอกกินเขาก็ย้ายไปเลยอาจจะไก่นะโค้มเขาก็ถือมานำอยู่ เนาะนี่เลยก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คอยและทีมงานที่โชคสิมานไปเลยครับ ไปลุยกันเลย เลาะไปแถวตูเด้อพี่น้องเว้ย เลาะไปเสือกกบก เฮากกบกทั้งอิดนี่ คอยกายมา เห็นของตัวนึง บ่ทันได้สอยก็ยังแห้งโพด เดี๋ยวยังเลาะไปเรื่อยๆก่อน ค่ำมืดเลยทุกคนเลย ย่างเลาะมาคือเก่า ย่างเลาะไปเรื่อยๆเลย เฮ็ดตูไปนำตัวกะ ทางเวลัดไปนี่แล้วนะคนนะ ก็เฮ็ดตุยไว้เขาจะไปการมื้อแรงจะกินได้เลยแหละ บางทีเคยได้ไปการ ที่เขาไม่ได้ไป อิงตามสถานการณ์ ไปมันก็ได้ตัดตุยไว้เรื่อยๆเขาก็ไม่ได้ถ่ายให้ อ่า เอฟ ซี ได้รับชม กะตุยก็คือว่าละ เฮ็ดทางไปหาการนะ แต่ภาษาในผ่านก็เอิ้นว่าตุย เฮ็ดทางการก็มีแต่ทางเป็นเนาะ พอแต่หักหักไปหน่อยนึงซื่อ ถือว่า ทีมงานเฮาก็มาฮอดบ่อนพักบ่อนเช้าหมดทุกคนเลยพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วก็ถามพาเลยก็สมอยสมอยเลยบ่มีแนวอยู่ในกินเลย ก็ซั้นแล้วก็สิได้พากันเลาะหา การอีกก่อนพอได้แนวกินแรง ทางเบาปันแล้วก็พันเติมก็ย่างแล้วได้ ค่อยก็สิได้คอย่างออกไปแล้วบัดนี้ ไปพี่น้องไปไปนำกันเลยบัดนี้ไปบ้างแล้วพี่น้อง ค้าง เห็นอยู่บ่ได้เนาะ ปองนั่นเลย ตกเลย สลับก่อน สลับบ้างก่อน มันบ่เห็นนะพี่น้อง มันนอนตา <coughs> ถึกถึกแล้วแต่ค้าง โอ้ ค้างคักเลย เรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็ค้างอยู่บอกงามไอ ตัวบาง หาลายสลาวก่อน ค้างอยู่พี่น้อง เอาได้เลยก็ไม่ได้ เดี๋ยวขาลบมาจึงหาไม้มาต่อยเอา ตอนนี้ย่างไปหาการต่อก่อน พี่น้องจะค่อยสอยพี่จัง สูงเลย เสกตกต่ำลง สงสัยสิเป็นบ้างดำ พี่น้องเดี๋ยวเอาไปเบิ่งก่อน จากแมนบางดำหรือเปล่าเลย โอ้หมดปกดปกัดปกัด เบิ่งก่อนพี่น้องเด้อ ที่แมนไปแล้ว เอาไปเบิ่งไปก่อน โอ้แม่นดีพี่น้อง บางดำบางดำ บางดำบางดำ ไงเติบไป สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยสุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ บางดำบางดำ สุดยอดเลย ไงยีนะพี่น้องนะ ตกแห้งเลย พอขึ้นมาเสียตาเห็นนี่ บางดำพี่น้องเอ้ย โอ้โหครบพร้อม พี่น้องนี่ บางดำบางดำ ใหญ่จริงพี่น้อง ใหญ่ๆเลยนะ ขออนุญาตเก็บแต้มกันเลยพี่น้องเด้อ มาแล้วรอบนี้ มาแล้วพี่น้อง นี่ขนาดเลยพี่น้อง นี่ขนาดเลย บางดำบางดำ โอ้ ยอดเลยยอดเลย มานคักอะไรมันนี่ ยางกับ นำทางไปหา ต่อยเอาบางที่คอยสอยไว้แล้วเมื่อก่อนเมื่อกี้นี้ เมื่อเอามาเอาสอยบางมันบางในนะพี่น้อง เดี๋ยว นี่เห็นไหมเลย โอ้ถึงแค่นี้ นี่เลยเอาไม้นี่สิก่อน เอาไม้ก่อนพี่น้องลองดูพี่น้องมันสิเห็นบ่ ยังเห็นอยู่โอ้ยังอยู่อยู่ เดี๋ยวต่อยก่อนต่อยก่อน ไม้ถึงบ่นี่ โอ้ถึงถึง ถึงก็ถึง จักสิเป็นบ้างไปแหละจักน้อยยังไง ไปเอาไปเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ ไงอยู่ไงอยู่อยู่ ไงอยู่ไงอยู่ ขออนุญาตเก็บแต้ม เอาไปตอนทีมงานงานเฮาเนี่ยยังจะมีผู้มาจะคนเลยทีมงานเฮา รอบนี้ก็ค่อยมาก่อนหมู่อีกแล้ว มาปัดหนึ่งวิทันเห็น ปัดเติมวิทันมา ทีมงานทีมงานไปเพื่อไปมั่นซ้ำ มีไปน้ำกันทีมงานเฮาครับ เอาในเลิกกับท่า มาปั่นแล้วก็พันเติมมาก่อน มาปั่นมาหอดเลย มือกันไปยัก
อย่าล้มนะ
อย่าล้มละ มาอ่านพี่เลย
ฮะ
มาอ่านพี่เลย
นกตาบอดตัวนึง
อ่ากูหิวจักเห็นผู้เฮ็ดกินแล้วมันนี่
เอาได้เข้าใจ
โอ้ยคนมาแล้วข่อย พี่เลย
เด้
โอ้โหนกก็เต้นพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าเราก็ตื่น มันได้นก
มันเติมเพิ่นดังไฟละ เฮ็ด อ่ากินบ้างน้อยกับนกนะบอย
เออ
กินแล้วนะ
ถือว่าพอกินแล้วฉันนะกันเนาะ
มันดึกละกินสมันก็พอแล้วมื้อนี้
ก้าวไปส่วนเดียวโอ้มาเฮ้ย พอได้ดีเมื่อยเด้อ
ทีมงานเฮาก็พากัน แต่งอยู่พอกินพี่น้องเอ้ย ค่อยก็ เสือข้าวเลยเนาะ ตั้งแต่อุ่น เออทีมงานเฮาจี้ นกจี้บ้างก่อน เฮ็ดกินบ้างน้อย มันดึกเลยกินไวๆแน่ กินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนเอาแห้งสักนิดสักน้อย ก็มีน้อยไปเลยแหละประมาณ บ่ายสอง พากันหาเลาะ ลาดเช้า ไปเลย
ไปดูดอกไฟเขานะ
อยู่กับตัวเนื้อเนื้อทางแล้วก็ยางเขาเนื้อทางโลด ตัวบนเขาไปเบิ่งตัวว่าโอ้ก็น่ากินแล้วนี่เนี่ย ว่ามันร้อนเนี่ยนี่มามันกองพูนอยู่นี่ดิ
อืมได้ละ
เอา
เอาบนคือเลย
เอาอันนี้ก็ บ่อนสตูว่านอนก็พนักเทนี่ แล้วก็ นี่ไม่มีหนองดอกวิทางนั่นเนอแล้วก็นำหันหันเด้ แถวยางเอานี่เบิกกูบกกนี่เลยก็เออเป็นมะอยู่มีจะกินมันยังเป๊ะ แล้วก็เอาโค้งมาพี่ลาดพริกอ้อเสื้อบอลเขายิงแล่นในโตคนดี คือคือนอนแล้วบัดนี้
อืม
แน่
ดูหาเจ้าขึ้นมา
บ่กินบ่อันนี้บ่เห็นบ่กินนะ
เรียนบอก
อืมมาทางนั้นละกิน เรียนหาแถวนั้นไปออกกก กันกกตอนยิงแรกนั่นเจอมื้ออื่นเช้านั่นได้ยิงอยู่กระแต กระแตจะเห็นกินอยู่
อืม
ไม่ใช่เท่านั้นแล้วกินยิงบ่อนยิงมื้ออื่นเขาจะมีกระแตนั่นแหละ บ่เห็นล่ามื้ออื่น
อืม
บ่เห็นบ่อนอื่น
เบิกปล่อยพอค้างมันนึงก่อนนะ
โอเค
น้ำก็เสื้อน้อยเดียวได้น้ำก็เสื้อหลายไม่ได้
โอเคเลย
ร้อย เอ้ย เอา กึบใส่นี้ ใส่ตัวนี้ก็ต้อง ซิกในควันโน่นี่ก็
นี่พักกันเลย
นี่เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหข้า
โอ้ยังแทนไม่เจอนี่เมื่อจะนี่พักอะไร
ไปกายมาแต่ก็ไม่ได้เอา
เดี๋ยวจะโจะอยู่ได้หันนี้อ่ะ
ตายเนี่ยตายว่าล้าแล้ว นี่เลย
เอามีพักด้วยเหรอ
เอาพักธรรมชาติเนาะ
พักเลย
แหละไปของมันนี่แหละ มีรอบแล้ว มีหมอนมีหมอนมีมีคู่นึง
เงาะตุยเป็นตะพออีพอแล้วของเมยนะประกา โอ้ตะปุนะ
โอ้เรามีอึดเนาะ
โอ้มีอึดโอ้
เฮ็ดแล้วแหละคนทันอยากนอน
อืม
คนบ่ทันอยากนอนเฮ็ดไว้แล้วเหรอ
ลอยแล้วนี่
ปรุงแล้วลอยๆไป
เออไปเกลือไปนัวแล้วไปพริกพร้อม เผ็ดพร้อม
ในกระทะข้าวสุกคือเก่าเลย
ขั่ว อืมข้าวข้าวซุกแล้วก็คั่วพริกแล้วก็ เติมน้ำจักหน่อย
กินบ่
กินก่อนพี่น้องเอ้ยอยากเข้าแล้ว
ความได้เลย
เดี๋ยว ความก็บ่ได้กินเท่านั้นแหละ
ความเสียของอีกแล้ว อืม
แทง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 
ซิมดูมันเฮ้ย
ชิมแล้ว
แซ่บนะ
พอดี
เออ
โอเค อาหารการอยู่การกินของคอยและทีมงานก็พร้อมแล้วได้พี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันแซ่บๆน้ำกันคอยและทีมงานสาม เจ้านอนนะนอนอยู่นี่ได้ดีกว่าเลยอยู่พุ่นมันมีพัก
เอาชุดมา อืม
ถ้าฝนตกนี่ ถือว่าเต็มได้คนสามคนเนาะ
อืม
ถ้าฝนไม่ตกนี่ไม่เต็ม
อืม ไปไปกูนะมันนอนนะกู
มันเต็มแล้วแหละ
อืม
หลังจากคอยและทีมงานกินข้าวกินน้ำอิ่มก็สิได้พากันเฮ็ดโคบ้างก็ได้พี่น้องเอ้ย ยันมัน หนาวยันมันสูงมื่น มื่นมาผัดมื่นผัด ยันไปหากินหาอยู่มาสายยันมันหนาวก็เลยพากัน เฮ็ดโคไว้ซะก่อน
มีโคน
หมดเย็นละฮ้อนแล้ว น้องตัว หมดเย็นแล้วก็ฮ้อน มันหมดได้ตัวเย็น โอ้โห ถึงเลย ถึงเลย มันนอนแถว
ดินแล้วนะ เฮ้ย เราไปทางนี้ โอ้ยเห็ดขาย่างซีนอย่างหนัง
เห็นเนาะเห็นเนาะ
นึกขึ้นไปนั้น
ฮะ
นึกขึ้นไปนั้น
ใช่เลย มาให้ได้
นะ
ก็แห้งมาให้ได้
ย้อนไปใหม่เหรอ
ฮะ
เอาลีข้าง
ตามพ้นเหรอ ดี ดีมันแห้ง
ถือว่าการหาอยู่หากินของค่อยและทีมงานก็ถือว่ามาอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ได้บางน้อยแน่ แล้วก็บ่ปั่นเพิ่นได้นกแน่ ค่อยก็ได้บางน้อยตัวนึงแล้วก็ บางล้อตัวนึงมาแล้วก็เฮ็ดกินบางน้อยแหละ เฮ็ดกินบางน้อยกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พากันเฮ็ดโคบาง ล้อนั่นแหละไว้แล้วก็ย่างตาแห้งไว้ ดึกดื่นพอสมควรเลยได้พี่น้องเอ้ย สัน ก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับส้มวิดีโอนี้แต่ต้นจนจบ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ คลิปหน้า อี พี หน้าพบกันใหม่นะเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้
โอ้โห ตัวนี้เห็นไหม